สวัสดีครับอ่าวันนี้พบกับผมในเกมหม้อไฟแห่งความสุขนะครับ เอาละครับ เริ่มเกมมาไม่มีอะไรครับ อันนี้เราจะทำคอนเทนต์เล่นจากเวลหนึ่งจนถึงเวลสองนะครับอ่าเริ่มเกมมาเราก็จะฟังลุงแกแกบอกนะครับ ทุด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 พอเราทำตามที่ลุงแกบอกเราก็เราก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ เราก็กดยืนยันไปนะครับผมอ่าเราก็จะฟังแกบ่นนะ อันนี้ชื่อร้านเราก็ตั้งไปเลยครับแล้วก็ไปเปลี่ยน มาแรกๆเราก็จะกดตามลุงแกไปนะ อันนี้คือเขาสอนนะว่าให้เราทำยังไงอ่ะโอเคเขาไปรับเงิน โอเค หลังจากนี้ผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ โอเคครับ เรามาจะมารับเพชรกันก่อนนะครับ เดี๋ยวโค้ดผมจะขึ้นไว้ให้ที่อันหน้าจอนะครับผมอ่ะโอเคครับ โค้ดแรกนะครับ food F O O D นะครับ โค้ดนี้จะได้เพชรห้าสิบเพชรนะครับ ไปกดรับที่คลังนะครับ เดี๋ยวสอนนะครับ โอเค โค้ดต่อไปนะครับ hotpot ครับ H ใหญ่นะครับ H P T รับปึ๊บ โอเค อันนี้จะได้ สามสิบ เพชรนะครับ อ่า จากนั้นเราก็จะมารับตรงนี้ครับ ยี่สิบ เพชรปึ๊บ เป็นหนึ่งร้อยเพชรนะครับ โอเคครับ ต่อไปนี้ผมจะปล่อยให้วิดีโอมัน replay นะครับ ทุกคนสามารถรับชมได้เลยนะครับผมทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกนะครับ ตรงรูปแมวนะครับ เนี่ย เมื่อเราเก็บเคสครบสองคน ตอนเริ่มต้นนะครับปึ๊บแมวจะขึ้นสีทองแบบนี้นะครับ เราก็จะกดรับของ แล้วเราก็จะมาอัปเกรด เอ้ย มาคิดค้นสูตรอาหารใหม่ครับ เนี่ย กดคิดค้นนะครับผม อ่ากดคิดค้นปึ๊บ เราก็จะได้อาหารใหม่นะครับผม ซึ่งผมเป็นซอสนะครับ เราจะพูดถึงตรงนี้นะครับ คะแนนความสะดวกคือเราต้องไปอัปเดตของครับ ส่วนคะแนนอาหารคือเราต้องปรุงอาหารครับ หรืออัปเกรดอาหารครับ ส่วนคะแนนบริการคือต้องซื้อพนักงานนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนเห็นไหมครับ คะแนนผมครบแล้วนะครับเหลือแค่คะแนนบริการนะครับ ตรงนี้เราสามารถมาจ้างน้องหวังนะครับ เพื่อรับคะแนนบริการปุ๊บหน้าเราก็จะขึ้นเหล็กทองสองแล้วนะครับเอาแค่นี้ก็เป็นการจบภารกิจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ในคลิปถัดไปผมจะมีวิธีหาเพชรนาทีละสิบเพชรนะครับ ถ้าอยากรู้กดติดตามไว้เลยครับ